สนับสนุนโดยทุกเรื่องประกันภัย ที คิว เอ็ม ช่วยได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยครับผม สวัสดีพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวเสร็จยังคุณ
พยายามจะเปิดแบบแกรนปรากฏโอ้โหผีสางนางไม้มาเลย <laughs> คุณผู้ช
<laughs> มาแล้วมาแล้วเก่าผมหน้าม้าเหมือนเดิมนะคุณแอนนะ
ม
เออ นี่เป็น character คุณเลยอ่ะ
เอาเอาแบบนิดๆพอดีว่าแอนอะหน้าผากเริ่มไปมากแล้ว
เหรอ
เมื่อวานคือตอนแรกเราเข้าใจว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์มาร์คหน้าที่ทำออกมาแล้วมันเป็น
อืม
defect
อืม
คือของเสียของพัง
แล้วก็ดึงออกจากหน้าเราสิ
แอนก็แอนก็ใส่ไปเสร็จปั๊บก็ขยับขยับนะให้มันเต็มหน้าผาก
อืม เออ
เออพอเต็มหน้าผากปรากฏไอ้ตรงที่มันตาขึ้นไปไม่ได้อีกพอให้มันพอดีกับตาจมูกปากเนี่ยหน้าผากก็เหลือตรงคางนี่ก็ยาวมาตรงนี้หน้าผากเนี่ยปิดได้แค่นี้
อืม อืม ไม่ <laughs> เป็นไรแอนอย่าไปคิดมาก ถือว่าคุณอะฮวงซุยดีมาก
เรา ฮวงจุ้ย
เออ
เฮ้ย โง่เฮงปะล่ะเดี๋ยวก่อน
ถ้าคุณรู้สึกอ้วน ให้ดูผม คุณจะสบายใจ
ค่ะ
ถ้าคุณรู้สึกว่าหัวตัวเองเถิกหรือคิ้วต่ำลง
ใช่
ให้ดูผมแล้วคุณจะสบายใจ
เนี่ยเชื่อว่ามาร์กหน้าก็มาร์กไม่ถึงเหมือนแอนนี่แหละ ใช้ได้เหมือนกันนะเราเนี่ย
<laughs> อ่ะ เออไม่ธรรมดาเราชอบเปิดเหม่งฮะ สบายๆนะครับเอ้าเดี๋ยววันนี้ครับมีข่าววงการบันเทิงเยอะแยะเลยนะฮะ มีข่าวของแต้วด้วยนะ
อ๋อ แต้ว คำว่ารักเกิดขึ้นที่ใด ใช่ปะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหม ใช
คำแพงเหร่อ เอาเหรอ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 
ไม่รู้จักคุณผู้ชม
เออเราเราเราไม่ดูเราไม่ดูเราไม่ดู
นาคีละครยิ่งใหญ่แห่งปีสองพันสิบหก
รู้ แต่ว่าเราไม่ได้ได้ฟังเพลงประกอบอ่ะดิ
เอาเหรอ
เอาเหรอเอ
อีคำแก้วมันเป็นงู
อ เหรอเป็นเป็นงูพิษ เออ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวมีเรื่องของอ่าคุณแต้วนะไม่ว่าจะเป็นการดราม่านะครับถูกถอดจากละครนะคุณนะ
ค่ะ อืม
ได้รับรางวงรางวัลมาก็เยอะนะถูกจอกละครนะ
อุ้ยจะเป็นละครเรื่องไหนเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกันนะรวมไปถึงมีข่าวของสาวจอยริลณีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะ
เอาเอาเอา
ก็แน่นอนอาการป่วยนี่แหละค่ะทำให้เธอเนี่ยผอมลง
ไอ้ยา
ไม่รู้ป่วยเป็นอะไรอ่ะ
ต้องมีคนดูแลพิเศษนะคุณจอยนะ มีข่าวของคุณไอซ์ปรีชยานะครับมีการโพสต์ภาพตัวเองนะพร้อมเฟือกที่เท้า
ค่ะ อุ
เกิดอะไรขึ้นไปเดินเตะหรือไปโมโหอะไรใครยังไงเข้าเนี่ย
้ย หน้ากากหมอนข้างของฉัน
เออนะอ่ะยังไม่หมดนะครับ
มีข่าวของน้องแป้งมิตรชัยด้วยนะคะลูกสาวคนสวยของคุณชัยยามิตรชัยวันนี้ดิฉันไปเจอคุณพ่อเขามาด้วยนะอ่ะก็ไม่รู้ว่าสวยปังขนาดนี้หนุ่มๆเนี่ยเขาสมัครเป็นลูกเขยพี่เอเยอะมาก
นี่ เหรอไง ครับ เออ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 
มีแฟนแล้วหรือยังวันนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ
เอาละครับแม่สามีแห่งชาติยุคแรกๆก็ต้องเป็นคนคนนี้เลยครับเคนธีรเดช
อืม ใช
โอ้โห่ ล่าสุดมีภาพฉากบิวนะฮะในละครนะครับฮือฮาฮือฮา
เรตติ้งยอดวิวพุ่งมาก เดี๋ยวเรามีมาให้ดูกันด้วยว่ามันรู้สึกว่าวิวจริงหรือเปล่า
ครับ ผมไม่อยากอ่านข่าวนี้เลยอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
อกหักอะ
ทำไมหรอ
ผมจะบอกคนเดียวว่า
คุณชอบคุณปูแบ็คเฮด
ถุยจะบ้าเลยนะคุณนุกซี่อ่ะกับต้นซ่า นุกซี่เคยผ่านผมมาแล้ว
ผ่านนี่คือแบบเป็นแฟนคุณมาก่อน
เดินผ่านกันมาแล้ว
โอ้โหเขาไม่มองเลยฉันรู้เขาไม่มองเลยแหละ
ในงานอีเวนต์ <laughs> ล่าสุดนี้มาอัปเดตกันสักหน่อยนะ
<laughs> ค่ะ
ความรักเขาบอกว่าแฟนคุณปูแบ็คเฮดเนี่ยคุณนุกซี่นี่งานดีมาก
อืม
แจ่มจะแดมแจ่มว้าวเลย
แจ่มจะดำแจ่มว้าว แล้วก็มีอีกหนึ่งคู่ก็แจ่มจะดำแจ่มว้าวค่ะ เอ็น วาย นะณเดชน์ยาย่าค่ะ
อ่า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 
เห็นภาพไหมคุณผู้ชม ภาพที่ทั้งคู่เนี่ยเขาไปถ่ายละครที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เลยนะ
แล้วภาพที่ออกมาเหมือนกับการถ่ายพรีเวดดิ้ง
เป็น ผมว่าใครแต่งก็แหละฮะ
นั่นน่ะสิอายังไงเขินหรือเปล่าที่มีคนแซวแบบนี้เนาะ
เออ มีข่าวสายนักร้องมาดีกว่านะครับคุณป๊อปแคลอรี่บาบราหรือว่าป๊อปปองกูลเนี่ยนะฮะโอ้โหล่าสุดนี่นะครับมีโจรเข้าบ้านเขา
ค่ะ
โอ้โหศูนย์นะฮะทรัพย์สินตีมูลค่านะฮะทั้งเงินทั้งอะไรกันแบบนี้ฮะกว่า ห้าแสนบาทคุณ
ครึ่งล้านเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหมูลค่าสูงเหมือนกันนะ
ป๊อปเอ้ย นะ
ขอให้จับได้ไวๆเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันนะคะว่า ทรัพย์สินที่หายไปมีอะไรบ้างเผื่อว่าไอ้พวกโจรนี่มันไปขายตามท้องตลาดจะได้รู้ว่านี่ของโจร
เออนะเออนะ
เออ
อ่ะมาอย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามานะครับ สี่หกสี่ สองหกศูนย์ห้า นะครับ
นี่รออ่านเลยนะเพราะวันนี้ใส่คอนแทคเลนส์มา
นี่มอสทักมาแล้ว
แต่เป็น เป็นคอนแทคเลนส์เก่าของปีที่แล้ว
โอ้แล้วคุณระวังตานะสายตานะ
ไม่มันหมดอายุปีหนึ่งเก้าแต่ว่าฉันมองไม่เห็นแล้วว่าพี่ต้น
แสดงว่าสายตาคุณเนี่ยมันเริ่มยาวขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเพราะคุณเริ่มแก่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่สายตาเอียงสายตาเอียง
สายตาเอียงอะฮะเอาละเอาละนึกก็ตามวัยก็ใกล้เลขสี่อย่างนี้แหละคนอื่นเขาแต่งงานกันหมดแล้ว
อ่าใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ อืม อ่า
<laughs> อ้าวคุณเคยดูเรื่องนี้ไหม
เรื่อง
เอิงเอิงเอิงชาเอิงไงเอิงเอิงเอิงชาเอิงไง
มาแล้ว มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
ชาละวันมาแล้ว
ไก่ทองหนีละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาละวันมาแล้วไก่ทองจะหนีได้ไงไก่ทองเขาเป็นพระเอก
หนีไปเอาเทียนหนีไปเอาหอกแล้วมาสู้กับชาละวันอีกทีจ้า
เสียบชับ อ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอิงเอิงเอิง
ฉันว่าไก่ทองกับชาละวันเรื่องนี้ชักแปลกแปลกแปลก
ผมเขียน
เสียบชับแล้วก็ร้องอ้าพอดีมันลงจังหวะพอดีฉันว่ามันแปลกแปลก
มันสระอา ไม่แปลกไม่แปลกมันสระอาสระอาไม่แปลก
ไม่แปลกหรอ นี่ฉันร้องเองรู้สึกแปลกเองด้วยฉันคิดมากเลยนะเนี่ย
<laughs> คุณเคยดูไกรทองไหม
ตะเภาแก้วตะเภาทอง
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าดูถูกหรือเปล่านะเขามันเป็นซีดีใช่ไหมแล้วก็ตะเภาแก้วตะเภาทองเนี่ยใช้ภาพปิดแค่เนี้ย แล้วก็
<laughs> แอน
ทำไมหรอ
พี่ว่าแล้วแผ่นพี่หายไปไหน แกเอาไปใช่ไหม
แล้วไกรทองแปลกมาก
พี่ เหรอ
สมัยก่อนเขาก็ต้องมีกางกงกางเกงอะไรกันบ้าง
เออ
นุ่งเขาแอนเรียกผ้าเตี่ยวอะ
ผ้าเตี่ยวนี่คือเวอร์ชันเก่า
แล้วอยู่ๆตะเภาแก้วตะเภาทองก็มาอยู่ในบนตั่งเดียวกัน
อันนั้นคือเรียกว่าเป็นหนังแอคชั่น ฟันกันทั้งเรื่องเลยอ่ะแผ่นที่คุณได้ดูกันน่ะแทงกันยับอ่ะไอ้เรื่องไอ้แผ่นนั้นน่ะ
เอาจริงแทงยับจริง
แต่ล่าสุดนี้นะครับชายแฮกเขาอาจจะตีโจทย์ใหม่
อ๋อเหรอ
คงอาจจะมีความดราม่าและมีความรักนำเสนอในมุมมองของไกรทองละครพื้นบ้านครับ
โหเป็นละครพื้นบ้านที่หลายคนเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีนะอุ้ยเคยอ่านมาตั้งแต่เด็กๆเนาะเรื่องไกรทองค่ะก็จะมีชาละวันผู้ที่หลงรักตะเภาแก้วตะเภาทองแต่สุดท้ายในไกรทองก็ลงไปช่วยเพราะว่ามีแบบว่าเขาเรียกมีวิชาใช่ไหม
อืม ครับผม เออ เออแหวกน้ำมีเทียนแหวกน้ำ
เออลงไปช่วยสองสาวได้นะคะก็เป็นละครพื้นบ้านที่ชื่อดังมากๆค่ะทีนี้เนี่ยได้ชายแฮกมาเป็นเอ่อ
เป็นนำทีมผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยนะเอ
อ่านะ
อ
แล้วก็มีผู้อำนวยการสร้างอย่างคุณมานพโตการค้าและยังมีทีมนักแสดงนะโอ้โหเยอะมาก
อือหือ
นะ มีคุณพัชราพันชูชัยมีคุณชัยแฮกสุทธาคุณธนนันท์แก้วพวงคุณวลงกรจับใจแล้วก็ยังได้นักแสดงอย่างวินภูริวัฒน์คุณแอนธิดารัตน์คุณถั่วแระเชิญยิ้มนะมาร่วมแสดงเยอะมาก
โอ้โหแน่นอนนะครับเสื้อผ้าหน้าผมคุณได้เห็นนะฮะนี่คือบรรยากาศนะครับในงานบวงสรวงฮะเขาบอกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวช่วงเช้าฮะถือฤกษ์ถือชัยกันด้วยครับในช่วงเวลา
อืม
เก้านาฬิกาเก้านาทีที่โรงแรมบัดดี้โอเรนเทลนะครับริเวอร์ไซด์นนทบุรี
อื ม
โอ้โห
เห็นแล้วเรารู้แล้วว่าทีมงานคนไหนไปเห็นถ่ายรูปกับโรงแรมบรรยากาศดีดี
เฮ้ยตัวปลอมปะ
ไหน
ถั่วและอะ
เฮ้ยนี่นี่นี่ ไก่ทอง
ถั่วและตัวจริงเหรอ
ตัวจริง
ถั่วและตัวจริงต้องมีเขาดิคุณ
เขาตามบทบาทไง
โกนออกหมดเลยนะพี่ถั่วและนะ
เดี๋ยวคนไม่เชื่อในบทบาทนั้นยังเข้าใจว่าเป็นถั่วแระอยู่แต่ขอให้ดูชาละวันและไกรทองนะคะที่ฉันเลือกไม่ถูกแล้วก็จะเลือกใครดี
โอ้โห โอ้โหงานดีทั้งคู่เลยนะฮะ
อืมอ๋อนี่ชาละวันเนี่ยเขาจะต้องมีสนมแล้ว
เออเออเออ
ข้างๆจะต้องเป็นสนมชาละวันแน่ๆเลยที่แบบดูแบบตาเฉียวๆร้ายๆหน่อย
อ๋อ
เออ
ก็จัดเต็มเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับนอกจากจะเห็นบรรยากาศงานบวงสรวงที่ทีมงานเราจัดให้แล้วนะครับเราไปถามทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงกันดีกว่านะหลายคนเนี่ยโคจรกันมาเจอครั้งแรกเลยทีเดียวถามความรู้สึกกันนะครับแม่ก็กำลังจะได้ร่วมงานกันกับไกรทองรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็เคยร่วมงานกับ ไอ พี เอ็ม มาหลายเรื่องแล้ว แต่ก็อยู่ด้านหลังเบื้องหลังก็คือช่วยช่วยคุณชายแฮกอยู่ห่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิ่งดู location ให้อะไรให้อะไรพวกนี้ก็ช่วยงานมาตลอดค่ะ แต่ในครั้งนี้ที่ได้มาเป็นผู้จัดไกรทองเนี่ยรู้สึกว่าดีใจ แล้วก็ภูมิใจค่ะที่ ไอ พี เอ็ม ยังสนับสนุนละครพื้นบ้าน ก็อยากให้ หลาย ๆ ช่องช่วยกันสนับสนุนละครพื้นบ้านของไทยด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ แล้วก็ดีใจที่เราทำละครมาหลาย ๆ เรื่องแล้วผลตอบรับค่อนข้างดีอะค่ะเอ่อแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมจัดละครกับคุณแม่โรสอะค่ะ เพราะว่าก็เจอกันหลายเรื่องแล้วอะค่ะ <laughs> ค่ะ ก็อยากจะฝากให้เอ่อทุกๆท่านนะคะ ติดตามเอ่อละครเรื่องนี้ เพราะว่ามันได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวนักแสดงผู้กำกับนะคะ แล้วก็ทุกๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในตัวละครทุกๆเรื่องนะคะ ที่ผ่านมาก็ขอฝากให้ติดตามชมด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากครับที่ได้อ่าแสดงละครพื้นบ้านไกรทองครับ แล้วก็
คือต้องบอกก่อนนะครับว่ารู้สึกดีใจมันนะครับ เรียกว่าพลิกบทบาทอีกบทบาทหนึ่งเลยจากพระมหาชนกกลายมาเป็นไกรทองอ่าก็ยังยังทางช่องของ ไอ พี เอ็ม อยู่นะครับผมก็จะทำเต็มจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมแล้วก็จะน้อมรับคำติชมทุกๆอย่างด้วยนะครับ
ปู่รำไพซึ่งเป็นอาจารย์ของเจ้า ชลวันนะครับ ซึ่งเป็นเด็กดื้อนะครับ ก็คงจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ดื้อแล้วเป็นอย่างไรนะครับ หลายเรื่องนะครับที่ได้มาร่วมกับ ไอ พี เอ็ม นะครับ ว่าเรื่องนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆสำหรับ ละครเรื่องพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ ก็ยินดีที่จะรับใช้ ไอ พี เอ็ม ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ดีใจค่ะดีใจมากที่ทาง ไอ พี เอ็ม ได้รับเชิญได้ให้เชิญให้พวกเราสองคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในละครเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นสองสาวนะคะที่เซ็กซี่ ในบทนี้ก็เป็นจระเข้ค่อนข้างเซ็กซี่ ก็ฝากติดตามนะคะละครพื้นบ้านไกรทองทาง ไอ พี เอ็ม แล้วก็ขอบคุณทาง ไอ พี เอ็ม ด้วยเช่นกัน แล้วก็ขอบคุณแม่โรสนะคะ
ค่ะก็ดีใจมากเลยนะคะสำหรับแอนก็ได้ร่วมงานกับ ไอ พี เอ็ม มาตลอดนะคะก็หลายเรื่องแล้วนะสำหรับละครพื้นบ้านเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สามนะคะแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้เป็นนางเอกด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะคุณมานพโตกันค้าคุณแซนดี้นะคะ พี่ชายนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะผู้จัดอย่างแม่โรสด้วยค่ะ
ก็อยากฝากให้ผู้ ผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผู้จัดอีกหลาย ๆ ท่านนะคะที่อยากทำละครพื้นบ้านคือทุกคนสนับสนุนละครพื้นบ้าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนที่เป็นคนไทยอาจจะเป็นคนโบราณสักนิดนึงก็เลยชอบอะไรที่มันบ้านๆไงก็ฝากด้วยนะคะช่องฟรีทีวีก็ก็ดีค่ะแต่ว่าช่อง ไอ พี เอ็ม ก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ต้องดูนะคุณนะเอาตรงๆเลยนะผลงานแต่ละคนเนี่ยผมว่ามือใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าตื่นเต้นกว่ามือเก่าๆนะต้องท้าทาย
จริง
ต้องสร้าง character ได้ต้องสร้างบทบาทต่างๆให้คนเชื่อได้นะ
แต่ตอนนี้ที่ฉันจำได้เนี่ยที่ฉันจำ สนมของชาละวันได้จระเข้สาวสุดเซ็กซี
โอ้โหคุณเอ๋ยคุณเอ๋ยคุณเอ๋ย
่ ทาปากสีไคลี่ก็ต้องยอมนะคะละครพื้นบ้าน เห็นป้าทาปากสีแบบไคลี่เลยอ่ะ
ก็ต้องมีการเปลี่ยนให้มันแบบว่าตรงยุคตรงสมัยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขนาดคุณถดและยอมโกนหนวดโกนเขาได้ผมว่าเออไม่ธรรมดานะ
ให้สมบทบาทกับบทบาทที่ได้รับเนาะ
ครับครับ
อ่ะติดตามกันได้นะคะ ละครพื้นบ้านไกรทองค่ะ ใครที่ชอบแบบอะไรแนวๆนี้ต้องรีบดูเลยเนาะ
อืม
อืม
ช่วงหน้าครับมาแล้วฮะนี่เลยคุณแต้ว
อืม
คุณงู เป็นงูใช่ไหม
<laughs> ฉันก็มีมีข่าวคุณงูด้วยนะทำไมฉันไม่
<laughs> นาคีไงนาคี
นาคีนะโอ้โหดวงขึ้นมากๆเลยนะหลายปีหลายรางวัลที่เธอได้รับมาจากการแสดงนะคะแต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องค่ะละครที่เธอได้รับบทบาทจากการเล่นเป็นนางเอกถูกถอดซะงั้นลายกินนารี
กินนารีคืออะไร
พื้นบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมากินนารีคือ
นกกินนารีไง
งูกับนกไม่ถูกกัน
คุณต้นซ่า
งูกับนกไม่ถูกกันถ้าคุณแต้วคุณแต้วเคยไปคำชะโนด
เออ
พ่อปู่คำชะโนดนี่คือพญานาค
เออ
กินนารีคือสายนก ไม่แปลกที่ถูกถอด
เออ เออแต่ก็ดีเป็นงูอะดีแล้วเพราะว่าถ้ากินนารีเป็นสายนกดิฉันไม่เอาไม่โอเค นกมากก็ไม่นกบ่อยก็ไม่ไม่โอเค
<laughs> เออนี่คำว่านกนะเออ
อ่าถูกถอดจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะสงสัยจะเป็นอาถรรพ์
อาถรรพ์